หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณโยมนะครับ พิเศษนะครับ นี่จะเลี้ยงแมวเยอะนะครับ
คนได้ฟังเยอะ
เลี้ยงแมวเยอะนะแมวเป็นสิบตัวนะครับ มีแต่ตัวน่ารักเลยนะครับ
เอาไว้ป้องกันศัตรู
ไปไหนแล้วเจ้าเหมียวนี่ ไม่ออกมาเลยเนาะ
นอนเกมบอกนี่นอนเกมบอก นี่ที่นี่ นอน
ถึงน้องสามเณรไหมเนาะนี่เนาะ โยมเขาจะเลี้ยงแมวไว้เยอะนะครับมีแต่แมวพันธุ์น่ารักเลยนะครับ
ตัว
หืม
สองตัวเยอะตรงไหน
อย่าทำอย่างนั้น
มันนอนบังแดด
ใส่บาตรให้สามเณรเยอะๆเลยเด้อ จะได้โตไวๆ วันนี้จะได้ลากลับอำนาจเจริญเลยเด้อนี่เด้อ นะครับจะได้โตไวๆนะครับเนี่ย ปีหน้าจะได้กลับมาบวชอีกนะครับ
อาจารย์ตรงไหน
ไขมันเริ่มจะเสื่อมออกมาแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เมื่อวานนี้มันอาบน้ำเลยนะครับ
คนได้
ประกาศอีกครั้งเด้อใครอยากได้สามเณรไปเลี้ยงนะครับ มีสามเณรรูปหนึ่งอยู่นะครับนี่
จะต้องตอบบท
<laughs> ไม่ดื้อไม่ซนนะครับ เลี้ยงง่ายง่ายนะครับ ให้ทานแต่น้ำก็พอนะครับข้าวไม่ต้องนะครับ วันนี้จะได้ลาสิกขานะครับ ไปอยู่ที่บ้านเรียนหนังสือต่อนะครับสามเณรน้อยนะครับ
ถ้าให้แต่น้ำเอาของเผ็ดๆมาให้หนูกินแล้วหนูก็กินน้ำแล้วหนูก็อิ่มเลย เอาของเผ็ดๆให้หนูกินก็คือหนูกินน้ำก็อิ่มเลย ถ้าหนูก็เอาพริกมาให้หนูกิน อิ่มแล้ว
นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับใกล้จะเสร็จแล้วเด้อนะครับ หนทางบิณฑบาตนะครับของคณะสงฆ์นะครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้ายนะครับที่โยมใส่บาตรให้นะครับ
หลังนี้ไม่นับครับ เพราะเขาใส่อยู่แล้ว
เสียงเจ้าเจ้านี้นะครับใครอยากได้สามเณรไปเลี้ยงนะครับ รับได้นะครับนี่
อาจารย์หาดีศักดิ์ วัดกระบัวคนนี้
<laughs> โยมนะครับผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับวัดใหม่สันติสุขประจำทุกวันนะครับ อืม
กดเลขสอง
อ้าววันนี้เนน เนนด้วยเหรอวันนี้
อืมใส่ให้เนนเยอะๆเด้อ
กดเลขสองมาเยอะๆครับ
<laughs> จะได้ลากลับน่าเจริญนะเด้อวันนี้เด้อ
วันนี้เวลาสิบสาม
ลาสิกขาเหรอเนน
นะมีแต่คนลาแล้ววันนี้
เนนกลับวันนี้แล้วเหรอ
ครับแต่กับอินเดีย
ฮะ
ใส่เฉพาะเน้นนี่แหละใส่นี่นี่แหละ
อ๋อเฉพาะเนนอ๋อ
ใส่ให้เยอะๆเลยจะได้ตัวไว
ค่ะ
แต่ต้องกดเลขสองเยอะๆด้วยนะ ขอเลขสอง ถ้าใส่ผ้าสามเณรต้องกดเลขสองมาเยอะๆ
นะครับเหลือบ้านหลังนี้กับหลังอีกหลัง สุดท้ายนู่นนะครับก็จะนะครับโยมที่ใส่บาตรประจำทุกวันนะครับ
มีทุกวัน
ไม่ทุกวันบ่
แบตหมดแล้วแบตหมด วุฒาปาจายโนจาตาโรธรรมาวา ติอายุวโนสุขัง ถ้าจะกดเลขสองปีหน้าพระอาจารย์มหาดิศักดิ์จะมา ต้องต้องมาเยอะๆนะ
สาธุสาธุ โน่นหันหน้าไปทางโยมนู่น
ถ้าปีหน้าพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์ไม่มาขอตัวแทนมาแทน
<laughs> นะครับโยมชอบเซลฟี่นะครับสามเณรนะครับชอบถ่ายรูปนะครับแต่วันนี้แย่งซีนนะครับ วันนี้นะครับคณะสงฆ์ที่มาช่วยงานปฏิบัติธรรมวัดใหม่สันติสุขนะครับจะได้เดินทางกลับนะครับ
หนูก็จะกลับเหมือนกัน
<laughs> ที่มาจากวัดบ้านเขาบ่อนะครับหลังจากฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เดินทางกลับนะครับแม่ขาวแม่ชี ที่เดินทางมาด้วยกันนะครับสามเณรก็จะได้เดินทางเหมือนกันนะครับ เอา เรียบร้อยแล้วเด้อนี่
จะต้องกดเลขสองเยอะๆแนะนำวิธีถูก เลขสองล้นล้น เลขหนึ่งไม่ดีแต่เลขสองดี
ไม่รู้เป็นนกแก้วนกขุนทองหรือเปล่านะครับนี่ ไม่รู้เป็นนกแก้วนกขุนทองหรือเปล่านะครับสามเณรนะครับพูดเก่ง